ว่าหมูนี่
นี่คือกาแฟขี้ชะมดดีกะครับ
กาแฟขี้ชะมด
มันมาจากอย่างมันเป็นขี้มดเหรอครับปัจจัย
มันเป็นบ้านเฮาชะมดเนาะมันมีเก้าสายพันธุ์ไอ้หมูเลี้ยงได้ก็เลี้ยงบ่ได้บ้านเฮาก็อีเห็นเลี้ยงเนาะไอ้เอาชะมดเช็ดภาคใต้มาละแต่มันบ่ถูกกับพื้นที่เฮา
ชะมดใช่ไหมครับนี่
แม่นแม่นมะมูนี่มันกินผลไม้กินกินไอ้กินสัตว์ตัวน้อยอย่างกะ
อ่าฮะ
ปกติหมูกาแฟกาแฟมันต้องกินของมันอยู่ละเนาะเฮาก็เอามาเลี้ยงเอาในในพื้นที่นี่มาเลี้ยงอย่างกะ
ครับ อ่า
เลี้ยงปุ๊บเฮาก็เอาช่วงช่วงกาแฟออกเฮาก็เอาเม็ด กาแฟให้กิน
อ่า
พ่องนะครับเนาะ
มัน ชะมดกินเม็ดกาแฟ
แม่นสลับหมูอาหารหมูผลไม้พ่องแล้วก็อัน
แล้วจะได้ตังค์
เพิ่มแม่แรงเนาะแม่เจ้ามันก็ขี้ออกมาเราก็ต้องเอาคัดหมูขี้แล้วก็เอาไปตาก ให้แห้งอย่างอะเสร็จแล้วก็ต้องมันนี่ยากอะพอมันออกมาเป็นลักษณะนี้ว่าพอเขา
อ๋อ อ๋อนี่คือนี่คือกาแฟขี้ชะมดเหรอครับ
แม่นพอเราจะนี่ปุ๊บเราก็ต้องมามา เอาตัวนี้ออกเนาะอย่าง
อ๋ออันนี้คือขี้มันกะครับ
อันนี้ของห้องกะลา แม่นคือห้องกะลาอ่า
อ๋อมันก็ผมผมโอ้มันก็บ่ใช่ว่าจะขี้จะเนาะ
คือคือหมูนี่มันมีฟีโรโมนน้อง
อ๋อฮะ
ฟีโรโมนอย่างชะมดเช็ดเนี่ย ถ้าภาคใต้เนี่ยชะมดเช็ดเป็นกิโลอู้เป็นแสนกันพูดเหรอ
โอ้โหขอกำเถอะ
ฝรั่งฝรั่งไอหมู เปิ้นเอาไปทำน้ำหอมเหรอเพราะถ้าถ้าใจฟีโรโมนหมูเนี่ยน้ำหอมไม่อยู่เมินเหรอ
อันนี้ อันนี้คือขี้มัน
แม่น
ขี้
เหมือนเหมือนว่าแม่นถ้าเกิดว่าเหมือนว่าเฮาเฮาจะเอาไปคั่วมาก่อน
ขี้ชะมด ที่มันกินกาแฟ ครับ
มันไม่ใช่อันนี้ไปคั่วหรอกมันต้องแกะมันจะเหลือแค่เม็ดอะค่ะอย่าง
อ๋อก็อยู่ด้านในของมันใช่ไหมครับเนี่ย
แม่นแม่นตัวเนี้ยอ่ะอย่างอย่าง
อันนี้ฮะ
ตัวเนี้ยเอาไปคั่ว
อ๋อนี่คือกาแฟขี้ชะมด
นี่กาแฟ